อนุติตายาปริติตายาสุสามระธายาเอกาทัสานิสังสาปฏิคังกากัตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจฉาตินาปปะปังสุปินังปัสติอันมดุสนังวิโยโหติอันมดุสนังวิโยโหติเทวตารักขันตินาสาอคกิวาสังวิสังวาสัทังวาคามติปุตตังจิตังสมาธิยาติมุขวโนวิปัสสิธาติอาศัมภูการังกรโรติปุตรังอภาพิวัจิโตพระมโลกุปโคโหติ મેતા યા પિગવે ચેતો વિમુ સેવિતા યુતાલિકતા યાની કથા વધુગતાય અનુતાય પરીચિતા સુમર્થ ઇમે એ કાશિશા પથિગા અથિ અનોભ્રના મેહતા ચેતો વિમુથિસોભ્રના मेता चेतो तो वि मूर्ति अति ति सा फरना नामे ताजे तो वि अनोधि सो फरनामे चेतो तो वि मूर्ति कतिहाि ओ धि सो फरनामे ताजे तो वि मूर्ति कतिहागरे ओथि सो प्रनामे ताजे तो वि मूर्ति पचहाि अनोधि सो प्रनामे ताचे तो वि मूर्ति हा करे ओथि सो प्रनामे ताे तो मूर्ति स ท่าสาวากรหีทีสาพระนามีตาเจโตวิมุตติกตาเมหีปัจจายาเรหีอโนทิโสพระนามีตาเจโตวิมุตติสเีสตตาเวราปยาปัจจานิฆาสุขกตานังปริยารันตูสภีปานาเวราปยาปัจจานิฆาสุขกตานังปริยารันตูสภีปุตตาเวราปยาปัจจานิฆาสุขกตานังปริยารันตูสภีบุคลาเวราปยาปัจจานิฆาสุขกตานังปริยารันตูสภีตถาภวปริยานนาเวราปยาปัจจานิฆาสุขกตานังปริยารันตอิเมหิต ปจจ اه กรหิอนุทิสผร那เมตาเจโตวิมุตติกตามิฮิสัตถะเรหิโอนุทิศผร那เมตาเจโตวิมุตติสัพพาจิโยเวราปะยาปัจานิการสุขิตันนบริยัลันตุสัพเพปุริสาเวราปะยาปัจานิการสุขิตันนบริยัลันตุสัพเพอริยาเวราปะยาปัจานิการสุขิตันนบริยัลันตุสัพเพอนาริยาเวราปะยาปัจานิการสุขิตันนบริยัลันตุ สัพเพเทวาเวราปยาปชานิคาสุขกตานังปริยันตสัพเพมนุสาเวราปยาปชานิคาสุขกตานังปริยันตสัพเพวินิปกิกาเวราปยาปชานิคาสุขกตานังปริยันตอิเมหิสตตถะกรีโอทิโสภะนะนามีตาเจโตวิมุตติกตาเมีทัสสาฮะกรีทิสาวรนะนาเมีตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรปฏิมายาติสายสัตวาเวราอภยาปัจจานิขาดสุขีตานางปริยารันตุสัพเพื่อปชิมายาติสายสัตวาเวราอภยาปัจจานิขาดสุขีตานางปริยารันตุสัพเพือุตระยาติสายสัตวาเวราอภยาปัจจานิขาดสุขีตานางปริยารันตุสัพเพตังยินายาติสายสัตวาเวราอภยาปัจจานิขาดสุขีตานางปริยารันตุสัพเพปุรปฏิมาญาณุติสายสัตวาเวราอภยาปัจจานิขาดสุขีตานางปริยารันตุสัพเพื่อปชิมาญาณุติสายสัตว์ท่าเวราพระยาปัจจานตุ Sape utara ya anu bisa ya saya tahu, siapa ya bacaan ini kasus kita nang pihak itu. สเปทังกินอาญาติสายาสตาเวราพยายปัจจานิค่าสุขีตนังพิารณ์ตัวสเพติมายาทิสัยาสตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตานังพิารณ์ตัสเพอุปริมายาทิสายาสตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีตานังพิจารณ์ตัวสเพอุปนิมายาทิสายาปนาเวราพยาปัจจานิคาสุตนังพิาตัวสเปจจิมายาทิสายาปนาเวราพยาปัจานิคาสุตนัพิจารตสเพอุตรายาทีสายาปนาเวราพยามปัจจานิคาสุตานังพิจานต สัปเประิมายานุทิสัยาปนาเวราอะพยาปจานิคาสกิตานงพิยาลันตุสเปย์ปมายานุทิสายาปนาเวราอะพยาปจานิคาสกิตานงพิยาลันตุสเปยุตรายานุทิสายาปนาเวราอะพยาปจานิคาสกิตานงพิยาลันตุสเปยตักินายานุทิสายาปนาเวราอะพยาปชานิคาสกิตานงพิยาลันตุสเปยติมายาทิสายาปาเวราอะพยาปจานิคาสิตานงพยาลันตุสัเปิมายาทิสายาปาเวระพยาปจานิคัสิตานพริยายุต เวราปะยาปะจานิกาสุขีตานังพิจรันตสัพเพปฏิมาญาติสายาผู้ตาเวราปะยาปะจานิกาสุขีตานังพิจรันตั sape utara ya tisa ya puta awera apa ya baca ni kasuk kita nang lentu sape taki na ya tisa ya puta awera apa ya baca ni kasuk kita nang lentu sape berarti maya nu tisa ya puta awera apa ya baca ni kasuk kita nang lentu sape bacimaya maya nu tisa ya puta awera apa ya baca ni kasuk kita nang lentu sape utara ya nu tisa ya puta awera apa ya baca ni kasuk kita nang lentu sape taki na ya nu ya puta awera apa ya baca ni tanang kita sape timaya tisa ya awera apa ya baca ni 两然都。 สเปอกุระิมายาติสายาบุกตาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันตุสเปือกุระติมายาติสายาบุคลาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันตุสเปือปชิมายาติสายาบุคลาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันตุสเปืออุตรายาติสายาบุคลาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันตุสเปือตังกินายาติสายาบุคลาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันตุสเปือกุระติมายานุทิสายาบุคลาเวราอับยาปัจจานิกาสุขิตานังพิยารันโตสเปิาาายยุ ปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปือตระยายอนทิสายากบุคลาเวรายาปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปืตั้งใจยากอนทิสายากบุคลาเวรายาปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปือดีมายาทิสายากบุคลาเวรายาปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปืปริมายาทิสายากบุคลาเวรายาปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปือปฏิมายาทิสายากตั้บ power พลยาบนาเวรายาปจานิกาสุเกตรนักรีารันตัวสเปือบจิมายาทิสาอยากตั้าวะปริยา Atta pawa pria bana wera apa ya baca ni kaso kita na priya lantu ya tisa ya atta pawa pria bana wera apa ya baca ni kaso kita na priya lantu so pe ya tisa ya atta pawa pria bana apa ya baca ni kita na priya lantu so anu tisa ya atta pawa pria bana wera apa ya baca ni kaso kita na priya lantu so anu tisa ya atta pawa pria bana wera apa ya baca ni kita na priya

yang lentu, siapa utara yang di saya itu yu hawera apa yang apa cani kasuki tanam pria lentu, siapa tangina yang di saya itu yu hawera apa yang apa cani kasuki tanam pria lentu, siapa uratimaya yang di saya itu yu hawera apa yang apa cani kasuki tanam pria lentu, siapa baca yang di saya itu yu hawera apa yang apa kasuki tanam lentu, siapa utara yang di saya itu yu apa yang apa kasuki tanam lentu, siapa tangina yang di saya itu yu apa yang apa kasuki tanam lentu, siapa itimaya di saya itu diyo hawera apa ya bacaan i kasuki tanam pria lentu, siapa umpati maya di saya itu diyo hawera apa ya bacaan i kasuki tanam pria lentu, siapa ibu reti maya di saya puli sahawera apa ya bacaan i kasuki tanam pria lentu, siapa iba cima ya di saya puli sahawera apa ya bacaan i kasuki tanam pria lentu, siapa iba tara ya di saya puli sahawera apa ya bacaan kasuki tanam pria lentu, siapa iba taki ya di saya apa ya bacaan kasuki tanam pria lentu, siapa ibu reti maya nunti saya apa ya bacaan kasuki tanam สเปย์ปัจจุบยานุทิสายาุริสาเวระพยาปจานิคาสุขิตานังเพียุสเปอุตรายานุทิสายาบริสาเวระพยาปจานิคาสุขิตานังเยุสเปตังกินายานุทิสายาุริสาเวรพยาปจานิคาสุขิตานังเยุสเปทิมายาทิสายาุริสาเวรพยาปจานิคาสุขิตานังเยุสเปอุติมายาทิสายาริัยวรพยาปจานิคาสุขิตานังเยุ สับเพปัจจมายาติสายาอริยาเวราพยาปัจานิกาสุคิตานัมภริยันตุสับเพอุตรายาญติสายาอริยาเวราพยาปัจานิกาสุคิตานัมภริยันตุสับเพตักินายาติสายาอริยาเวราพยาปัจานิกาสุคิตานัมภริยันตุสับเพยบุรติมายานุทิสายาอริยาเวราพยาปัจานิกาสุคิตานัมภริยันตุสับเพยปัจจุมายานุทิสายาอริยาเวราพยาปัจานิกาสุคีตานัมภริยันตุสับเพยุตกินายานุทิสายา ยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสภีบุรีมายาทิสายาอริยาเวราพยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสภีบุริมายาทิสายาอริยาเวราพยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสเีปุรติมายาทิสายาหนาริยาเวราพยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสเีปัชิมายาทิสายานาลียาเวราพยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสเีอุตรายาทิสายานาลียาเวราพยาปจานิกาสุขีตานังปริยารันตูสเีตักกินายาทิสายาหนาลียาเว สเปุรัติมายาณุทิสายาณาริยาเวราปยาปจานิกาสุเกิดธรรมปิยาลันโตสเปบจิมายาณุทิสายาณาริยาเวราปยาปจานิกาสุเกิดธรรมปิยาลันโตสเปอุตระยาณุทิสายาณาริยาเวราปยาปจานิกาสุเกิดธรรมปิยาลันโตสเปตักินายาณุทิสายาณาริยาเวราปยาปจาน อพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุสัพเพติมายาทิสายานาริยาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตัวสพีอุปดิมายาทิสายานาริยาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุสัพเพปุริมายาทิสายาเทวาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุสัวสภีปจิมายาทิสายาเทวาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุสัพเพตักกินายาทิสายาเทวาเวราอพยพประชานิกาดสุขีตานังบริยารตุ สเปปุริติมายานุทิสายาเทวาเวราปยาปจานิขาดสุขิตานังปริยารันตุสเปปจิมายานุทิสายาเทวาเวราปยาปจานิขาดสุขิตานังปริยารันตุสเปปุตระายญานุทิสายาเทวาเวราปยาปจานิขาดสุขเิตานังปริยารันตุ สเพตาินาาอนุทิสายาเทวาเวราปยาปชานิคัสเกตตานงปริยรันตุสเพติมาญาทิสายาเทวาเวราปยาปชานิคัสเกตตานปริยรันตุสเพอุปริตมายาทิสายาเทวาเวราปยาปชานิคัสเกตตานปริยรันตุสเพบุริติมายาทิสายามนุษาเวราปยาปชานิคัสเกตตานปริยรันตุสเปฏิมายาทิสายามนุษาเวราปยาปชานิคัสเกตตานปริยรันตุสเ a อุตระยาทิสายามนุษาเวราปยาปานิคสเกตตานัปิยรันต Wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai pura tima ya nuti sa ya wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai pacima ya nuti sa ya wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai utara ya nuti sa ya wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai tadi ya nuti sa ya wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai tima ya tisa ya manusia wera apa ya pacani kasuke tanang prihalantu, sampai purima ya tisa ya manusia

โตสเปตักินายานุทิสายาวินิปติกาเวราภะญาปจานิกาสุเกตันัปปิญารณุสับเปติมาญาทีสายาวินิปติกาเวราภะญาปจานิกาสุเกตันัปปิญารณุสับเปยุปปิมายาทีสายาวินิปติกาเวราภะญาปจานิกาสุเกตันัปปิญารันณุอิเมหิทัสสะหักเรหิทิสาเพราะนามตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังทัสนามพิลานังวัชชะตวาพิลานายะุปกตังวัชชะตวาอนุปาคาเตนะสันตปังวัชชะตวาสันตาเปนะปริยาทานัง Achi apari a pari yata ne na wihe sangwe ceto wihe saya sata werino ontu mawerino suki no ontu matu ki no suki tata ontu matu ki tata dii mehi a tahakerehi metaya, sata meta yati meta tang tamang cetak yati ti cetok sapa baya par pata pari yuta nehi mu ti meta จาเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมะวิอาระภาวนานัิตาบทที่สิบเก้าจุดาอุโยชนากถาทุกขปตาจานิทุกขาพยามปตาจานิพยาาโสกปตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิปันิโน เจตาวตาจามเหหิสัมปทังบุญญาสัมปทังทัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทาตันตุสัตถายัสีลังรักันตุสัปทาภาวนาวิรตาอุตุขจันตุเทวตากะตาสัพเพพุทธาบลันปตาปเจกนันจายังพลังอรันตันจายเตชนารักันบันธมิสัะปโสสัพเพพุทธาบลันปตาปเจกนันจายังพลังอรันตันจายเตชนารักันบันธมิสัะปโส sape buta palan bata bace kanan cajang palang arahan tanan cina rakan bentami sapa so sape buta palan bata bace kanan cajang palang arahan tanan cina rakan bentami sapa so sape buta palan bata bace kanan cajang palang arahan tanan cina rakan bentami sapa so sape buta palan bata bace kanan cajang palang arahan tanan cina rakan bentami sapa so สับเะรุถ้าเปลันเป็ตาเปเจกันั่นจะยัางบาลังอารันตันนันจะเี่จีนาระกันบันทามิสับปโส้สับเะรุถ้าเปลันเป็ตาเปเจกันั่นจะยัางบาลังอารันตันนันจะเี่จีนาระกันบันทามิสับปโส้สับเะรุถ้าเปลันเป็ตาเปเจกันั่นจะยัางบาลังอารันตันนันจะเี่จีนาระกันบันทามิสับปโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิธานอนุภาพแห่งความเบียนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วย การสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางลุกและทางธรรมขอตัวเทียเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสรธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่อ,อนมโมทนาแล้วโปรดำเนวยพอใ,ให้แก่ข้าไปเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเหรียญวหวยกูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เพียมด้วยอนุภาพแห่งพระประริษจ,จงสำเร็จศักดิ์สิทธุกะการเตอญขอบคุณครับ